อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในตลาดทองคำกันสักนิดหนึ่งนะฮะก็หลังจากที่มีความชัดเจนในเรื่องของ การระงับการใช้มาตรการภาษีศุลกากรใหม่ของทางสหรัฐ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะมันจะมีผลต่อ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ
อ่าใช่
นะแล้วมันก็จะมีผลต่อการกำหนดนโยบายทางการเงิน
อือหือ
หลังจากนี้มันจะมีผลต่อประมาณการเศรษฐกิจ
<laughs> อ่า
หลังจากนี้
ครับ
ซึ่งโอ้โหเรียกว่ากลับลำกันแทบไม่ทันนะ
อ่าใช่ใช่โอ้โหไม่กี่ชั่วโมงเองถ้านับจาก ที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันเมื่อวานเนี่ยคือเริ่ม
ไม่ไม่กี่สิบชั่วโมง
เออไม่กี่สิบชั่วโมงเออเออไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะนะฮะ
ใช่ไหม
สิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้ตามเวลาไทย
อืม
เอ่อเริ่มมีผลบังคับใช้แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยประมาณสักตีสอง
อืม
เลิกแล้ว
อ๋อแต่ถ้านับจากนับจากเมื่อวานสิบเอ็ด สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยโอเคไม่กี่ชั่วโมงใช่แต่ถ้านับจากวันที่ตัวเลขมันออกมาคือสองเมษายนเนี่ย
สิบเอ็ด เออ อ่าโอ้โหหนายนานนาน
ใช่ไหมเพราะว่าเราเนี่ยก็เริ่ม
ครับ
ถูกไหมทุกฝ่ายก็เริ่มออกมาปรับประมาณการปรับนู่นปรับนี่กันตั้งแต่มีความชัดเจนแล้วในเรื่องของตัวเลขภาษี
อือฮึ อ่า ใช่ใช่โอ้
ใช่ไหมฮะ ก็เอาละก็ต้องถือว่าโดยรวมสถานการณ์ก็ดีขึ้นนะแต่ตอนนี้จะมีผลต่อราคาทองคำอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณวรุษรุ่งคำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท
ครับ อืม
วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัด <coughs> สวัสดีครับคุณวรุษครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับสวัสดีครับแหมจากปรากฏการณ์ เกิดขึ้นนะฮะของทรัมป์นะฮะกลับลำภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เริ่มมีผลบังคับใช้จริงๆนะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงฮะทองคำเนี่ย
ครับ
ในเชิงของการตอบรับดูเหมือนจะบวกแต่ว่ามันจะบวกต่อไปไหมหรือว่ายังไงครับตอนนี้ฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าประเด็นการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับกลุ่มประเทศต่างๆนะครับนักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยมองแบบนี้ครับมองว่าการดำเนินนโยบายของสหรัฐในรอบนี้เนี่ยโดยรวมแล้วสหรัฐจะได้ประโยชน์มากกว่าอ่าพูดง่ายๆว่าได้กำไรจากการทำสงครามการค้ารอบนี้หรือขาดทุนจากการทำสงครามการค้ารอบนี้นะครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าการทำสงครามการค้าเนี่ยต้องบอกว่าจุดประสงค์รวมๆของสหรัฐจริงๆต้องการรายได้จากภาษีต้องการให้เกิดการย้ายฐานการผลิตแล้วก็ต้องการส่งออกเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยดูเหมือนว่าการที่จีนมีการออกมาตรการตอบโต้ในระดับที่สูง
อือฮึ
มากกว่าที่สหรัฐประเมินหรือคาดการณ์เอาไว้เนี่ย
อือฮึ
ทำให้สหรัฐคำนวณหรือคิดสระตะแล้วอาจจะขาดทุนจากการทำสงครามการค้ารอบนี้นะครับ
อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้สหรัฐเนี่ยยืดระยะเวลาในการจัดเก็บภาษีออกไปนะครับภาพการตอบโต้จากทางฝั่งจีนที่มีความรุนแรงมากขึ้นและอาจจะทำให้การทำสงครามการค้ารอบนี้เนี่ยสหรัฐขาดทุนหรือเสียผลประโยชน์โดยรวมมากกว่านะครับก็เลยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นครับ
อือฮึ ครับ
ความหวังว่าสหรัฐจะได้กำไรหรือได้ประโยชน์ โดยรวมเนี่ยก็อาจจะมีมุมมองในลักษณะดังกล่าวลดลงนะครับขณะที่พฤติกรรมการตอบโต้จากทางฝั่งจีนเนี่ย ซึ่งรุกขึ้นมาต่อสู้กับทางฝั่งสหรัฐนะครับ
อือฮึ
ทำให้มีการมองหรือมีการประเมินครับว่ากลุ่มประเทศอื่นๆที่มีศักยภาพหรือกลุ่มประเทศขนาดใหญ่อย่างเช่นกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ย
อือฮึ ครับ
อาจจะมีการออกมาตรการตอบโต้ในลักษณะที่รุนแรงเหมือนกับทางฝั่งจีนด้วยเหมือนกันนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้สถานะแล้วโดยรวมสหรัฐเองอาจจะขาดทุนจากการทำสงครามรอบนี้นะครับ
อือฮึ ครับ
ก็เลยเป็นปัจจัยดันให้ราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการขยับหรือการไต่ระดับขึ้นของราคาทองคำโดยรวมก็ต้องบอกว่าสงครามยังไม่จบยังไม่สามารถเน็ตกำไรหรือขาดทุนได้นะครับ
อืม ครับอืม
นักลงทุนเนี่ยก็ยังไม่ได้แน่ใจมากนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผลตอบรับโดยรวมเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับสหรัฐมากกว่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าหากสถานการณ์ยังคลุมเครือในลักษณะปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าทองคำจะไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นได้แต่ก็อาจจะไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะทรงตัวอยู่ในระดับสูงเพื่อรอประเมินหรือรอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งหรือหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาได้เหมือนกันครับ
ครับ อืมนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสถานการณ์แบบนี้ฮะคุณวรุษครับในเชิงของนักลงทุนที่อาจจะเป็นนักเก็งกำไรหรือว่าลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยในทองคำเนี่ยควรวางกลยุทธ์อย่างไรดีครับ
ครับโดยภาพรวมเนี่ย วาย แอล จี ยังมองว่าอาจจะเข้าซื้อทองคำได้เมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับ
อือฮึ
แต่การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาเนี่ยไม่ควรหลุดแนวรับในโซนระดับ สามพัน กับ ห้าสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนที่เขาเบรกเอาขึ้นมา
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยแนวรับแรกสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงครับ สามพันหนึ่งร้อย สามพันแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนเป็นโซนเข้าซื้อนะครับ Stop Loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุดระดับ สามพัน กับ ห้าสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนคิดเป็นทองไทยครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับไม่หลุดระดับดังกล่าวยังสามารถซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของราคาครับ
อือฮึ
อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาทองคำมีแนวต้านในโซนระดับ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ สามหนึ่งหกเจ็ด เป็น all time high เดิมหรือเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับก่อนที่ราคาจะถูกขายหรือถูกทิ้งลงไปแรงๆนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อราคาไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นอาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายตามแนวต้านต่างๆเพราะสถานการณ์สงครามการค้าที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวขึ้นภาษีเดี๋ยวเลื่อนการขึ้นภาษีออกไปเดี๋ยวประกาศขึ้นภาษีเพิ่มนะครับ
อืม อือฮึ อืม
ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสถานการณ์ผันผวนทองเนี่ยแกว่งตัววันหนึ่งในระดับร้อยเหรียญตลอดเลยนะครับก็อาจจะใช้แนวต้านดังกล่าวพิจารณาแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงทางนี้เนี่ยคิดเป็นทองไทย
อือฮึ
ห้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบถึงระดับ
อือฮึ
ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
อืมนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวรุษครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ